เพราะในการปฏิบัติ เราอย่าไม่ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติธรรมการภาวนาไม่ใช่พอถึงเวลาเราก็มานั่งหลับตาพุทโธพุทโธ พอถึงเวลาเราก็ลงทางเดินจงกรมพุทโธพุทโธไปเพียงเท่านั้น แต่ส่วนอื่นๆทุกสิ่งทุกประการเราไม่สนใจเลยไม่ใส่ใจไม่สนใจปรับปรุงไม่สนใจแก้ไขไม่สนใจต่อเติมอะไรต่ออะไร ถ้าเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่ถูกลักษณะของนักปฏิบัติธรรมที่จะมีความเจริญในธรรม นักปฏิบัติธรรมที่จะมีความเจริญในธรรมนั้นต้องให้ความสำคัญ ต้องให้ความสำคัญในการดำเนินชีวิตของตัวเองในการปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา จนกระทั่งถึงหลับ ต้องมีสติกำกับ อาการความเคลื่อนไหวของตนเองต้องมี ปัญญาคอยแนะสอนคอยจี้สอนคอยแก้ไขคอยชำระ ตรวจตาดูความเป็นไปของเราตลอดเวลา เว้นแต่นอนหลับ พอนอนหลับเราก็ วางหน้าที่การประพฤติปฏิบัติแล้ว พอตั้งแต่ตื่นนอนมาเราก็ต้องตั้งจิต ตั้งใจด้วยความมีความระมัดระวังคือมีสติกำกับอยู่เสมอ เราจะพยายามไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของเราให้เพ่นพ่านเพ่นพ่านหลอดแหละโลเลเหลวไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคต หรือจะเป็นกุศลอกุศลอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเหล่านั้น พอปล่อยไปอย่างนั้นมันมีแต่ความฟุ้งซ่าน มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเท่านั้นแหละมันไม่เป็นมันไม่เป็นไปเพื่อการชำระจิตใจของเราไม่เป็นการละกิเลสได้